สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับหนุ่มมาร์คและหนุ่มแบมแบม GOT7 นะคะ โดยในวันที่ 16 มีนาคมนะคะ หนุ่มมาร์คและหนุ่มแบมแบมได้โพสต์ Twitter ในเวลาไล่เลี่ยกัน เรามาดูกันที่หนุ่มมาร์คกันก่อนเลยดีกว่านะคะ หนุ่มมาร์คได้โพสต์รูปภาพนี้พร้อมข้อความ XC3031721 เป็นภาพที่หนุ่มมาร์คกำลังดูแลการแต่งกายให้นายแบบคอลเลกชันแบรนด์เสื้อผ้าของเขานะคะ และจากภาพนะคะแอบสังเกตเห็นข้อความภาษาอังกฤษบนเสื้อที่หนุ่มมาร์คสวมใส่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในคอลเลกชัน XC3 ข้อความบอกไว้ว่าผมรู้ว่าตอนนี้คงเป็นช่วงเวลาที่ยาก ชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไป บางครั้งคุณก็อยากจะยอมแพ้ ผมเลยจะมาบอกว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น ให้เวลากับตัวคุณเองในการรักษาเยียวยา อย่าเข้มงวดกับตัวเองเกินไปเลย คงความคิดในแง่บวกไปตลอดนะ แล้วคุณจะชนะมันเอง โดยรายละเอียดต่างๆนะคะ เกี่ยวกับ XC3 หนุ่มมาร์คจะมีการปล่อยออกมาให้ติดตามในวันที่ 17 มีนาคมนี้ ทุกคนสามารถรอติดตามสนับสนุนผลงานหนุ่มมาร์คกันได้ คาดว่านะคะ XC3 หนุ่มมาร์คจะทำหน้าที่ดูแลควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเองเลยนะคะ มาต่อกันที่หนุ่มแบมแบมกันบ้างนะคะ หลังหนุ่มมาร์คโพสต์ Twitter ไปไม่นาน หนุ่มแบมแบมก็ได้โพสต์ Twitter ว่าเขานั้นมี X Clubhouse อย่างเป็นทางการแล้ว ทุกคนสามารถเข้าไปกดติดตามหนุ่มแบมแบมกันได้ นอกจากนี้หนุ่มแบมแบมยังได้ตอบกลับข้อความของแฟนคลับด้วยนะคะ โดยแฟนคลับท่านนี้นะคะ บอกว่าแบมแบม tweet space soon หนุ่มแบมแบมก็ถามกลับว่ามันคืออะไรครับ ตามภาพเลยนะคะ ในส่วนของ Tweet Space มันคล้ายๆกับแอป Clubhouse นะคะ เพียงแต่เป็นฟีเจอร์ที่ใช้งานอยู่บนแอป Twitter นะคะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข่าวเกี่ยวกับหนุ่มมาร์คและหนุ่มแบมแบม GOT7 สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ